สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวของที่เราสั่งจากdoTERRAไปเมื่อวันที่ 29 นะ วันที่ 1 ถึงแล้วนะคะความจริงถึงตั้งนานแล้วยังไม่มีเวลารีวิวเนาะก็วันนี้พอมีเวลาก็จะมารีวิวให้ดูนะว่าบุตรซื้ออะไรมาบ้างนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ซื้อพวก oil แล้วมาปนๆกันแต่ที่บอกว่าอันนี้คือตัวอะไรตัว cleanser ตัวล้างหน้านะเราบอกว่าส่วนผสมของเขาใช้นะฮะ oil ของเราเนี่ยผสมนะ essential เนี่ยผสมนะคะแล้วก็ตัวนี้คือตัว hydrate นะ hydrating คือตัวดูแลผิวหน้าเนาะก็เป็นครีมบำรุงพูดง่ายเป็นครีม hydrate ที่ว่าทำให้หน้าเราตึงไม่หย่อนคล้อยไม่มีริ้วรอยนั่นเองนะคะเดี๋ยวนะคะ ขอแกะนิดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอขูดใช้ได้ผลยังไงนะขอใช้สัก 2-3 วันก่อนนะแต่จริงๆบอกวันเดียวมันก็เห็นผลนะขอใช้สัก 2-3 วันก่อนแล้วครูจะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ จริงๆมันมีหลายตัวมากนะคะตอนนี้ว่า เราค่อยๆซื้อนะเราก็ไม่ค่อยกระทบกระเทือนกระเป๋าเรามากนะคะบอกเลยว่าตัวเนี้ยตอนนี้เราก็จะตัว cleanser ล้างหน้าเนาะคือเหมือนว่าเรา oil ของเราล้างหน้า แล้วก็ตัวนี้เป็น hydrate คือตัวครีมตัวที่บำรุงผิวหน้าเราให้ดูแลเขาเรียกนะคะไม่หย่อนคล้อยไม่ต่างๆบอกได้เลยนะ เดี๋ยวถ้าคุณใช้แล้วนะ สักพักหนึ่งคุณจะเอามารีวิวแล้วมาเล่าให้ฟังใหม่ว่ามันประทับใจยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็มีหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็น oil เป็นอะไรเปปเปอร์มินต์เป็นเลมอนนะที่เราซื้อมาใช้เพิ่มเติมจริงๆก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ แต่บอกเลยว่า เราเชื่อมั่น ในของอะไรฮะ Essential Oil แล้วก็ตัวครีมของdoTERRA เรานะบอกแล้วว่าเขาทำอะไรเนี่ยเขา ตรวจสอบมาหมดแล้วเราเชื่อมั่นแล้วก็ได้รับการันตีจากนะ BCGG ซึ่งสถาบันนี้บอกเลยว่าเขารองรับเกี่ยวกับการทำ oil ตัวนี้นะเกี่ยวกับเรียกนะฮะมีเรียก pure 100%บริสุทธิ์ 100%แล้วออร์แกนิก 100%แล้วเอามาผสมครีมบำรุงให้เราใช้อ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะมันจะสุดยอดขนาดไหน แล้วเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวครูจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ วันนี้ก็แค่รีวิวสินค้าที่ได้รับจากdoTERRAสั่ง 29 ที่ 1 ได้สุดยอดมากๆ ร้านค้าของเราเองนะคะ
A lovely start, but letting go's the hardest part.